สวัสดีค่ะ มา พบกับ ยายแสง สาวอีสานบ้านหินแห่เด้อจ้า วันนี้คุณยายกลับมาปล่อยงัว ไปหน้ากินหญ้าตามเดิมละจ้า แต่ว่าปล่อยให้กินหญ้าอยู่อั่น รอบ้านก่อนเนาะจ้าพี่น้อง หญ้านี่พอได้เล็มอยู่จ้า หญ้ารอบ้านบริเวณรอในบ้านจ้า อยู่ทางหน้ากับเล่มแน่มีผักบุ้งมีหญ้าแห้งมีเฟี้ยงแห้งแน่จ้ะพี่น้อง ก็หน้าแล้งก็ยังสี่เนาะค่ะ ก็กินตามสภาพสะก่อนยามมื้อแลงก็กิน ฟางจ้า ว่ามีสี่ตัวเด้อพี่น้องนี่เลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าปล่อยเช้าแน่ก็เวียกบ้านก็แล้วแต่เช้าเนาะค่ะ มื้อใดก็สวยจ้ะก็ได้ไล่ไปลามเลยมื้อนี้ก็ได้ปล่อยเลี้ยงจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า กับวิถีคนเลี้ยงงัวเนาะจ้ะ แต่ละมื้อละวันเช้าขึ้นมากะเอามาปล่อยเลี้ยงกินหญ้า ยามมื้อเที่ยงก็เอากินน้ำยามมื้อแลงก็ ไล่เข้า คอกเข้า หลักเนาะค่ะ หน้าแล้งก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะแต่ว่าหน้าฝนก็สิลำบากจักหน่อยพี่น้อง พาชมบริเวณอันนี้จ้ะของเลี้ยงงัวพี่น้อง ตีนบ้านเด้อค่ะนี่ นี่จ้ะสิประมาณนี้ค่ะอันนี้แนวในหมู่บ้านพี่น้อง นี่สิเป็นหมู่บ้านเด้อจ้ะ นี่หมู่บ้าน จ้ะ อันนี้อยู่ ทางเข้าบ้านเนาะจ้ะทางไปนาพี่น้อง กินจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ นี่ละจ้า วิถีของคนเลี้ยงงัวจ้า นั่นลูกสาวหลานนุชบาแก้วมีนาจ้า กินหญ้าปุ่มค่ำบางใหญ่เลยพี่น้อง เต้าลูกเต้า กินจังไดแม่สิพาไปนะ เดินทางไกลอีกจ้า จากไอ้หม่องนาหม่องล่ามงัว ในบ้านนี่ก็สิประมาณสองกิโลเนาะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะค่ะแต่ละมื้อละวัน มื้อนี้บ่อั่นขี่รถ ไอ้ซาเล้งสามล้อพ่วงเด้อค่ะ อันไล่ยากคันขี่ปล่อยสิแว่ข้างนั่นข้างนี้ก็เลยจอดรถไล่นะพี่น้องคันไล่มานำก้นจั่งซี้ก็รู้สึกว่ามันง่ายจ้ะพี่น้องบ่แว่บ่แว่ปานใดพี่น้องเต้าเต้าเลยจ้ะไปแล้วสองสาวหน่อยยายตาแม่แม่เต้าหยาวยางอร่อยอร่อยเลยพี่น้องเบิ่งเลยค่ะไปลูกไปย่างย่างย่างกินไปเรื่อยๆลูกกินไปเรื่อยๆไปย่างไปเลยงัวเสียดูจ้อยจักหน้อยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่างัวมันแรงหนาแรงไหมค่ะนี่ละจ้าพี่น้องแต่ละมื้อละวันของยายแสงสาวอีสานบ้านหินแห่จ้ะพี่น้องหน้าที่ก็คือเลี้ยงงัวเป็นแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซักผ้าซักแพรจ้ะพ่อบ้านแล้วก็ไปทำงานตื่นขึ้นล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำกินข้าวก็ไปจ้ะเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ออกบ้านแล้วพี่น้องเล่าอันไปดันดินเนาะค่ะขับรถไถดันดินให้เพิ่นเนาะจ้ะอันนี้หนูชื่อชบาแก้วจ้าอีหล่ากินกล้วยได้นี่ถือกินกล้วยนะแม่แล้วกินกล้วยนะอีแม่แล้วนี่นี่ลูกอ่ะนี่ใช่ปะพี่น้องกินกล้วยจ้ะหนูกินกล้วยค่ะสีแดงงามเลยพี่น้องนี่แหละจ้ะเจ็ดเดือนครึ่งแล้วพี่น้องนี่ค่ะมาลูกมาเร็วเร็วเร็วมาหน่อยแม่ชบาตามมาติดติดแหละถึงกินกล้วยเคยกินกล้วยซุมือเนาะพี่น้องนี่จ้ะเบิ่งเนื้อหนังเลยจ้ะกินกล้วยแล้วค่ะนี่กินกล้วยหนูกินกล้วยเป็นแล้วจ้ามาจ้ายาน้ำกลนละบาดตัวอื่นก็ไปไกลแล้วพี่น้องเบิ่งแน่จ้ะอีหล่าได้กินกล้วยนะอีแม่ยาน้ำกลนเลยย่างกินกล้วยเพื่อได้กินกล้วยยาน้ำกลนต่อยต่อยพี่น้องแต่ว่าพูดแม่ก็ลูกไปไกลแล้วไปลูกไปไปนี่จ้าเลี้ยงงัวมันก็ลำบากสักหน่อยเด้อพี่น้องได้ย่างน้ำงัวนี่ล่ะตากแดดตากในแต่ว่าลำบากอะมีเงินออมเนาะค่ะนี่ก็เงินออมของเฮาเด้อค่ะเงินออมมีชีวิตจ้ายามเฮาจำเป็นเฮาก็ได้เพิ่นนี่ล่ะจ้าซอยเฮาไว้เนาะค่ะนี่ล่ะพี่น้อง ไป ไปลูกไปไปหน้าลูกไปไปกินหญ้าอยู่หน้าเด้อลูกเด้อ แม่ลูกอันนี้ก็แม่ลูกจ้า แม่ลูกซ้ำกันแล้ว ไปลูกไป ไปหน้าลูกไปไปกินหญ้าเด้อ ไปลูกไป ไป มื้อนี้แดดบ่แห้งพี่น้องแต่คุมื้อแดดแจ่ม จนเหลี่ยมตาพุ่นละจ้า นี่เป็นบ่ฮ้อนปานใดลมแต่เมื่อวานมื้อก่อนนี่โอ้ยถึงเอา แดดก็แจ่มขนาดฮ้อนจ้าซ้ำนี่ก็ฮ้อนแล้ว ไปลูกไปไปไปบ่แว่บ่แว่ เมษาเมษาไปลูกไป ฮะฮะ ไปหน้าลูกไปหน้าไปกินหญ้า ให้สิพาไปหน้าไปกินหญ้าจ้า ไปลูกไป บริเวณ นี่แหละจ้ะ ข้างถนนอันนี้หน้ายาได้จ้ะ เพิ่นล้อมหัวไว้เพิ่นก็ตะกี้เพิ่นก็เลี้ยงงัวละจ้ะบัดนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเลยบ่ได้เลี้ยงจ้ะ ถนนข้างทาง ไล่งัวไปหน้าพี่น้องทางไปหน้าถนน ลาดยางพุ่นเด้อจ้ะ มีเสาไฟเรียบร้อยอย่างดีอันนี้เพิ่นก็สิเตรียมตัว หม้องปลูกบ้านเนาะจ้ะ เพิ่นสิออกจากในในหมู่บ้านมาจ้ะมันแออัด เพิ่นถมที่ไว้แล้วจ้ะนี่เพิ่นรอเลิกปลูกซื่อๆจ้ะนี่ กับรอสร้าง ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะวิถีคนเลี้ยงงัว ก็คลุกคลีอยู่กับงัวเนาะค่ะตื่นขึ้นเช้ามา ค่ำมายามเที่ยงยามบ่ายจ้ะพี่น้อง ก็ยายแสงไอ้สาวอีสาน บ้านหินแห่ก็ ขอ ฝากกำลังแรงใจฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อน้องใหม่เด้อค่ะ ขอฝากช่องนำเด้อค่ะเด้อ มือใหม่ค่ะ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า